วันนี้นะอาตมาก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนักเรียนที่ได้เข้ามา ช่วยงานอยู่ในวัดนะเข้ามาอยู่กับคณะพระอาจารย์นะซึ่ง สองคนทางด้านนี้นะก็ได้เข้ามาอยู่กับอาตมานานพอสมควรนะ 2-3 ปีมาแล้วก็ได้เข้ามาช่วยงานมา ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเป็นบางครั้งบางคราววันนี้เราจะได้มาสอบถามเขาว่า ทำไมถึงอยากเข้ามาอยู่ที่วัด ทำไมถึงอยากเข้ามาอยู่ใน ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์เราจะได้มาสอบถาม น้องๆสองคนนี้ด้วยกัน แนะนำตัวหน่อยน้องคนแรก
ผมเด็กชายศิรภพ สกุลเดชา
เรียนอยู่
เรียนอยู่โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย
ตอนนี้ชั้นไหนแล้ว
ตอนนี้จะขึ้นม.4 แล้วครับ
แล้วทำไมถึงอยากเข้ามาอยู่ที่วัดอยากเข้ามา สร้างความดีเข้ามา อยู่กับคณะพระอาจารย์
ก็ถ้าผมได้เข้ามา พ่อแม่ก็สบายใจว่าได้ไปอยู่กับพระอาจารย์ ได้ไปช่วยวัดช่วยวา ได้ทำบุญอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือถ้าเข้ามาอยู่ที่วัดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ หมดห่วงว่างั้นนะหมดห่วงได้อยู่กับพระนะพระก็ช่วยปลูกฝังดูแล แล้ว มาอยู่ในวัดเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสบายใจดี
รู้สึกสบายใจเนาะ ก็อันนี้เป็น ความคิดของ น้องคนแรกนะประมาณเดี๋ยวเรามาดูอีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งซึ่งก็มีความคุ้นเคยกับอาตมาดีอีกเช่นกัน รบกวนแนะนำตัวหน่อย
ผมเด็กชายพัชระ สุขแดง เรียนอยู่โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ตอนนี้ขึ้นม.4
แล้วคิดยังไงที่ถึงได้เข้ามาอยู่ที่วัดเข้ามาหาคณะพระอาจารย์
ก็เข้ามาได้เข้ามาช่วยงานวัด แล้วก็ พ่อแม่ก็สบาย
อยากเข้ามาช่วยงานวัดว่าอย่างนั้นอยากเข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลนะแล้วถ้ามีโอกาสได้บวชเนี่ยจะบวชไหน
บวชครับ
แล้ว เข้ามาเนี่ยเราเข้ามาอยู่ที่วัดมีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกสงบดีครับ
ระหว่างที่เราไป เที่ยวเตร่แล้วว่ากลับมาอยู่วัดมาช่วยงานคณะพระอาจารย์เนี่ยเราคิดว่าอย่างไงดีกว่ากัน
ถ้าช่วยงานผมว่าช่วยงานดีกว่าครับ
เพราะอะไร
พอจะได้ ทำบุญติดตัวด้วย
อยากมีบุญวาสนาบุญกุศลติดตัวไว้อย่างนั้น ทีนี้เมื่อเราทั้งสองเนี่ยเข้ามาอยู่ในวัดแล้วเข้ามาช่วยงานทางวัดแล้ว เราได้คลุกคลีกับคณะพระอาจารย์ เรา สามารถจะนำอะไรบ้างที่ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ก็ แบบ กวาดบ้านเอ้ยกวาดวัดอย่างนี้ก็ให้คนอื่นไปช่วยทำงานบ้าน ก็จะทำให้บ้าน สดใสขึ้นนะครับ
ก็คือเมื่อเราได้มาช่วยงานที่วัดเราก็มีอุปนิสัยเกิดความขยันนะก็จะได้นำความประพฤตินี้ไปใช้ที่บ้านว่าอย่างนั้น ก็ น้องทั้งสองคนนี้เมื่อเข้ามาอยู่ที่วัดแล้วเนี่ย ความประพฤติเขาทั้งสองเนี่ยก็คือมีจิตใจที่ดีนะอยากจะช่วยงานนะอยากจะช่วยงานช่วยเหลือสังคม นะถึงแม้จะเป็นเยาวชนตัวน้อยๆนะอนาคตเขาก็คืออนาคตของชาติวันนี้ เราสัมภาษณ์ทั้งสองเราอาจจะได้ข้อคิดเพียงเล็กน้อย วันข้างหน้าเขาจะเป็นผู้เติบใหญ่ขึ้นมาพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป